อ่ะ พี่ถามถึงเลยข่าวลือล่าสุด
ค่ะ
ว่าเป็นยังไงบ้างกับเรื่องความรักของเรา
คือจริงๆอ่ะหนูทำ Vlog Week อยู่แล้วเนาะหนูจะมีอัปเดตกับแฟนๆคลับอยู่แล้วทุกๆทุกๆกลางเดือนซึ่งจริงๆเรื่องนี้ก็มีอัปเดตไปแล้วจริงไม่ได้เม็ดนะไม่ได้อยากจะไม่บอกแต่ว่ารู้สึกว่าคนติดตามหนูหรือแฟนคลับเป็นเพื่อนเหมือนกันก็เลยรู้สึกว่าอยากให้ทุกคนรู้พร้อมกันตอนกลางเดือนเพราะหนูก็ปล่อย Vlog Week กลางเดือนอยู่แล้ว
มาถึงกลางเดือนนี้หรือว่า
กลางเดือนนี้ค่ะ
อะไรที่ผ่านมาในช่วงครึ่งเดือนของสิงหาเป็นยังไงบ้างกับคำตอบที่หลายคนสงสัย
ก็จริงๆก็ตามนั้นคือหนูไม่ได้มีความลับหรือแบบปกปิดอะไรกับคนดูแล้วคนดูก็เหมือนเพื่อนหนูก็ทุกคนรู้เท่าไหร่หนูก็บอกเท่านั้นเลยฉันไม่ได้มีอะไรปิดบังค่ะ
อ่ะอยากคำถามอ่ะเขาถามว่าทำไมไม่ค่อยได้เห็นรูปคู่เลยตรงนี้เอาที่ฟลุ๊คตอบได้ก่อนที่จะถึงบอกกัน
อืม ได้คือจริงๆก็มีปัญหากันนิดหน่อยค่ะหมายถึงว่าก็อย่างที่เล่าไปแล้วว่าแบบว่าก็มีช่วงห่างกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออเพราะหลายคนก็เลยย้อนกับไทม์ไลน์กลับไปว่าฝ่ายชายไม่ค่อยดูแลเราเลยเพราะว่าไม่ค่อย
อ๋อ
take care นู่นนี่นั่นตรงนี้เรารู้สึกยังไงบ้างกับสิ่งที่เขาเป็นห่วง
อืม คือไม่ใช่ความจริงคือจริงๆคนติดตามก็จะรู้อยู่แล้วว่าฟลุ๊คกับมันนะคือ คบกันแบบไหนใช้ชีวิตกันแบบไหนอะไรเงี้ยคือจะบอกว่าถ้ามีปัญหากันเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับว่ามันดูแลไม่ดีแน่นอนค่ะ
แล้วที่ผ่านมามันเป็นยังไงบ้างความรักของเราใน เขาเรียก status หรือสถานะที่เรา ตั้งขึ้นมา
ดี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 มากๆดีมาตลอดเลยค่ะไม่เคยมีอันไหนที่ไม่ดีเลยดีมากๆมาตลอดแล้วก็รู้สึกโชคดีตลอดที่แบบได้เจอมันค่ะ
อืมณวันนี้กับมันคือเรียกแฟนได้เต็มปากไหมหรือว่า
<laughs> ก็ตั้งแต่หนูเล่าไปแล้วใน Vlog Week ก็เดี๋ยวรอติดตามในกลางเดือนจริงอยากให้ดูพร้อมกันเพราะว่าทุกคนเป็นเพื่อนเหมือนกันหมดนะครับ
อ่าอ่า อ่าอ่า อ่าเพราะอย่างล่าสุดมันจะมีภาพคู่ออกมา
ค่ะ
ที่หลายคนถามว่าหรือว่าข่าวลือเป็นแค่
อ๋อ
fake news ตอนที่ขึ้นบันไดเลื่อนออกมา
จริง จริงๆภาพนั้นไม่ใช่ภาพคู่เอ้ยก็คือภาพคู่แต่ว่าไม่ได้ปล่อยเป็นแบบว่าเป็นหวานกันหรืออะไรคือมันเป็นช่วงที่เราทิ้งรูปเดือนสิงหาว่าแบบสิงหามีอะไรผ่านมาบ้างแล้วก็วันนั้นเป็นวันที่เราไปถ่ายแบบด้วยกันเลยเฉยๆก็แค่เก็บรูปไว้แล้วก็มาลงในเดือนสิงหาเป็นรูปที่ไม่ได้ใช้ค่ะใช่
อืมจริงๆไม่งั้นพี่ย้อนกลับไปความรักของเรามันเป็นยังไงบ้างที่ผ่านมาสำหรับเราให้รีวิว
ดีดีมากๆดีแบบมากๆเลยเพราะว่าต้องบอกว่าเราคบกันตั้งแต่ตอนปีแรกจนถึงปัจจุบันเนี่ยมันแบบ
อืม
มันดีมากตลอดคือเราพากันไปทางที่ดีขึ้นแล้วก็มัน support หนูตลอดมากๆคือต้องบอกที่ผ่านมาไม่มีอะไรเสียใจเลย
อืมฟลุ๊คเป็นไงบ้างหลายคนมองว่าเราเป็นคนให้ความรักเขามากแต่เขาไม่ค่อยแสดงความรักกลับมาตามที่ทุกคนสงสัย
คือต้องเข้าใจก่อนว่าหนูเป็นคนหน้ากล้องและเขาเป็นคนหลังกล้องเพราะฉะนั้นสิ่งที่ทุกคนเห็นก็คือเห็นการทำหนูซะเป็นส่วนใหญ่ซึ่งจะมีแค่คนรอบข้างเท่านั้นที่รู้ว่าแบบจริงๆแล้วอ่ะเขาก็เป็นยังไงอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นหนูเชื่อว่าคนที่ติดตามหนูก็จะรู้ว่าจริงๆแล้วมันอ่ะกับหนูอะคือรักกันเหมือนแบบ คนที่เป็นแฟนกันจริงๆอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นแต่สิ่งที่มันออกสื่อไปพอดีเขาเป็นคนออกกล้องน้อยอะไรเงี้ยก็อาจจะแบบไม่ได้เห็นแบบ
อืมอืมอืม อืมอืม
moment ของเขามากเท่าไหร่ครับ
อ่ะไม่งั้นพี่ถามแล้วหลังกล้องชีวิตคนธรรมดาการเป็นแฟนกันมันเป็นยังไงสำหรับเรา
จริงๆแบบหนู happy นะเพราะว่าเขาเป็นคนแบบเนี้ยตั้งแต่วันแรกที่เราคบกันเลยไม่ได้ว่าเขาเปลี่ยนไปหรืออะไรตั้งแต่วันแรกที่เขาคบกันเลยเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยได้หวานอยู่แล้วเพราะว่าปกติเราก็จะ
อืม
recap กันก่อนนอนหรือแบบว่ามีอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ได้มาโชว์หวานออกสื่ออยู่แล้วเพราะว่าชีวิตจริงก็ไม่ได้แบบ
อืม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 
หวานกันเพราะต่างคนก็ต่างทำงานอะไรเงี้ยเราแค่ support กันไปในทางที่ดีขึ้นหนูทำงานเขาก็มา support งานให้หนูทำอย่างเงี้ยหนูว่ามันก็โอเคมากๆแล้ว
อืมแต่อย่างพอคนไม่เห็นภาพคู่ทุกคนก็จะไปถล่มฝ่ายชายอย่างเดียวตรงนี้มันเขารู้สึกยังไงบ้างกับคนมองใน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เขาในแง่ลบในโลกโซเชียล
คือแรกๆเขาเสียใจนะแต่หลังๆหนูเชื่อว่าอย่างที่บอกว่าพอคนได้เห็นชีวิตเรามากขึ้นเรามี vlog week เยอะๆขึ้นคนจะเห็นว่าชีวิตจริงอ่ะมันเป็นยังไงเพราะว่าแบบไม่ใช่เขาด่าเราเราด่าเขาเยอะเหมือนกันคือเป็นมุมที่แบบเราอยู่ด้วยกันแบบชีวิตจริงอะค่ะแบบไม่ได้แบบว่าอุ๊ยถ่ายคลิปเราต้องหวานไม่ใช่เราเป็นยังไงในคลิปเราเป็นแบบนั้นเลยค่ะ
อ่าอ่าอ่า เออเพราะบอกว่าเราก็ด่าเขาเหมือนกันแต่ว่าในมุมคนแฟนคลับจะมองว่าเราโดน มันเป็นผู้กระโดนกระทำตลอดเวลา
ใช่ใช่ใช่ค่ะซึ่งจริงก็คือเหมือนคู่อื่นเลยแต่แค่คู่เราจะไม่ได้หวานเพราะว่าเราใช้ชีวิตเหมือนหนูใช้ชีวิตเหมือนพ่อแม่หนูอะไรเงี้ยหนูก็รู้สึกว่าเราอยากทำอะไรเพราะว่าพ่อแม่หนูคบกันแบบเกือบ20
อืม
ปีเลยอะไรเงี้ยก่อนเขาจะเสียก็รู้สึกว่าการทำแบบเนี้ยมันก็ดีแบบเพราะว่าถ้าเราหวานกันมากๆปีแรกๆปีเดือนปีสี่ปีห้าปุ๊บเลิกหวานอ่ะเราก็จะรู้สึกว่าอุ๊ยแล้ว
อืม อืม ไม่เหมือนเดิม
คืออะไรโปรโมชั่นหรอแต่เราไม่ได้หวานกันแต่แรกเลยจนทุกวันนี้เราก็ไม่ได้หวานก็รู้สึกว่ามันก็เหมือนเดิม
ณวันนี้ เขาเรียกนะมีความเป็นแฟนหรือมีความเป็นเพื่อนมากกว่ากันเพราะมันด้วยระยะเวลาในการคบกันมา
หนูว่าเป็น partner มากกว่าเพราะว่าเราทำธุรกิจด้วยกันด้วย
อืมอย่างด้วยความที่เราอยู่วงการมานานเราก็แบบเรามองเรื่องความรักยังไงสำหรับตัวเราเอง
สำหรับหนูความรักคือความสบายใจค่ะสุดท้ายแล้วหนูเชื่อว่าไม่มีใครเป็นเจ้าของชีวิตใครสุดท้ายแล้วทุกคนต้องมีชีวิตของตัวเองแล้วก็สุดท้ายแล้วหนูว่าไม่ว่าจะ part ไหนของหนูทั้งสองคนเชื่อว่ายังไงคนที่ติดตามก็ยัง support เราสองคนแน่นอนค่ะ
แต่ฟลุ๊คดีใจไหมหลายคนเป็นห่วงเราในทุกๆมุมมอง
ดีใจมากๆแบบเป็นรวมถึงเป็นห่วงมันด้วยอะไรเงี้ยดีใจมากแล้วขอบคุณมากๆเลยเพราะหนูอยู่ตรงนี้มา12
อืม
ปีหนูก็ดีใจมากที่แบบชื่อฟลุ๊ค
อืมอืมอืม
กะล่อนยังอยู่ให้ทุกคนได้แบบติดตามได้อะไรเงี้ยก็ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ
อืมอนาคตเรามองความรักยังไงบ้างสำหรับตัวเราเองอะ
อย่างที่บอกว่าหนูชอบความสบายใจค่ะสุดท้ายแล้วอนาคตจะเป็นยังไงก็หนูว่าหนูไม่ได้เป็นคนวางแผนอนาคตว่าแบบอุ๊ยฉันจะต้องเป็นอย่างนั้นฉันต้องเป็นอย่างนี้สุดท้ายแล้วว่า ใช้ชีวิตคือคำนี้เหมือนอาจจะดูเป็นอุ๊ยก๊อปมาจาก Google หรือเปล่าว่าใช้ชีวิตให้มีความสุขแต่หนูว่ามันใช้ได้จริงกับชีวิตหนูค่ะ
อืมแต่ถ้ามองในแง่ของกฎหมายถ้าสักพักหนึ่งกฎหมายมันผ่านเราคิดถึงขั้นนั้นเลยมั้ย
คิดมาตั้งนานแล้วค่ะจนกฎหมายมันผ่านแล้วก็คิดค่ะ
คิดยังไงบ้างหมายถึงวางแผนยังไงหลังจากที่
คือต้องบอกว่าดีใจมากที่กฎหมายสมรสเท่าเทียมผ่านเพราะว่ามันตรงกับคู่หนูมากเพราะก่อนหน้านี้เพราะว่าเรามีปัญหาเรื่องการเข้าโรงพยาบาลอะไรเงี้ยเราไม่สามารถแบบเซ็นหรือรับรองอะไรให้กันได้เลยซึ่งพอมันผ่านเราก็ดีใจค่ะดีใจกับทุกคู่ด้วยไม่ใช่แค่คู่หนู
อืม อืม อืม
รวมถึงหลายๆคู่ที่แบบต่อสู้กันมาจนตอนนี้มันผ่านแล้วก็ congratulation กับทุกคู่ด้วยค่ะ
อืมอืมจริงๆเรามีอะไรอยากจะบอกแฟนคลับที่เขาเป็นห่วงสภาพจิตใจเรามาเพราะว่าพอเรานิ่งไม่เคลื่อนไหวปุ๊บหลายคนรู้สึกว่าเราเศร้าแน่นอนเราแบบ
ค่ะ โอเค โอเคก็ขอบคุณทุกคนมากที่เป็นห่วงแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ support กันมาตลอดแล้วก็แบบไม่ต้องเป็นห่วงค่ะคือฟลุ๊คก็ทำงานทุกวันเหมือนเดิมเพราะว่ามีอะไรไม่ได้หายไปไหนก็ยังอัปเดต story ตลอดทำงานตลอดให้ทุกคนได้เห็นตลอดไม่หายไปไหนแน่นอนค่ะ
และอย่างใน vlog กลางเดือนนี้คือจะ ชี้แจงหรือว่าจะยังไง
คือจริงก็ไม่เชิงชี้แจงเพราะว่า Vlog Week หนูเป็นเหมือนเป็น vlog ชีวิตหนูซึ่งหนูเจอหนูก็จะเล่าให้ทุกคนฟังอยู่แล้วซึ่งหนูว่าเล่าไปหมดแล้วซึ่งก็เลยอยากให้เพื่อนทุกคนเนี่ยรู้พร้อมกันเพราะเพื่อนรอบตัวหนูแม้กระทั่งพี่ๆอ่ะหนูก็ไม่ได้เล่าอะไรฟังเพราะว่าหนูคิดว่าทุกคนน่ะรู้พร้อมกันได้เพราะทุกคนก็คือเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ อันนี้คือแสดงว่าต้องรู้วันกลางเดือนนี้เหรอ
ใช่ค่ะก็พร้อมๆกัน
แสดงว่าทุกคนก็ต้องอยากถามเหมือนที่พี่ถาม
ใช่ ก็คิดว่าไม่น่าจะมีอะไรต่างไปจากที่ทุกคนคิดค่ะ
เอาไงอืมเจ๊แป๊บนึงยังไงกับฟุ๊ก
<laughs> ประมาณนั้น
ยังไงยังไง spoil ไหมหรือว่ายังไง
ไม่ spoil
ไม่ต่างจากทุกคนคิดคือไงไม่ต่างจากที่พี่คิดหรือว่า
หนูไม่รู้ทุกคนคิดอะไรก็น่าจะตามนั้นนะ
แต่ว่าณวันนี้
ค่ะ
เราโอเคสภาพจิตใจ
โอเคดีค่ะโอเค
อืมโอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ